อ่าสวัสดีครับช่างเสยสวัสดีครับมื้อนี้ช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ ครับ
แอดยิ้มกับแอดแตงโมก็ได้แวะมาวัดปูเทท่องครับมาเล่นน้ำช่างเสยว่ามาถ่ายถ้ำว่าประตูโค้งไปได้ซ้ำใดแล้ว ไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างเสยเนี่ย
ไปได้ประมาณห้าสิบแล้วล่ะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็
เหลือแต่ตกแต่งอย่างเดียววันนี้
ครับ
โอ
ฉาบตก้
ก็เป็น
แต่งใส่ลายแล้วตกแต่งลงมาเลย
ครับก็เป็นก็เป็นรูปเป็นช่วงเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ เป็นรูปเป็นทรงแล้วเหลือแต่
ครับ
ติดตั้งลาย
เดี๋ยวจะติดตั้งไล่
ครับ มีแต่คะคะ
ครับ
ประกอบเลยเอ่อปาดลายแล้วหลังคือ
โอ้ครับผม
นั่นแค่เดียว ไล่ลงฉาบแล้วไล่ลงติดลงมาพร้อม
รวดเร็วทันใจเนาะค่ะเป็นตาปูย่องอยู่เนาะ
เอาช่วงเทิงลงลงมาก่อนมันสูง
เฮ็ดมาได้จักมือแล้วครับ
มันเดือนกว่าแล้วบ่หึ
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับ
ลงมือแต่วันวันที่สิบ
สิบสอง
สิบสองกับรถแมคโครลง
สิบสองครับครับผมสิบสองก็ได้ประมาณเดือนนิดๆ
ค่ะ
ครับแม่น
ครับผมโอ้ถือว่าเร็วเนาะครับเนาะไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแต่แต่งไล่
ครับ เหลือแต่ตกแต่ง
ครับผมโอ
เก่ง
้ครับ
เหลือแต่ตกแต่ง
เก่งเป็นตะปูให้รางวัลอีหลีเนาะ
ครับเป็น
ครับ
มีสร้างแค่จะคนสามคนบ่ค่ะ
ตะปูให้รางวัล
สามคนครับ
สามคนครับ
ค่ะ
โอ
รวด
เพิ่นก็
้
เร็วอีหลีค่ะ
ว่าอยู่สร้างสามคนว่ามันสี่ห้าคนว่าซั่นเด้ปู่ว่า
ครับเออครับเร็วดีครับเร็ว
อันนี้แม่นอีหลีเนาะ
ปู่อั่น
ค่ะ
ครับ
เพิ่นอิหยังแล้วว่า
อืม
สร้าง
ไอ้ตาเสือมายืนอยู่ซื่อนี่ได้บ่ครับมันไอ้
ได้ครับได้ได้ย้อนเสียงบ่
ครับย้อนเสียงครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเพื่อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เฮาได้
ครับ
รายวันนำต้นไม้ต้นนี้เนาะ
ครับ
ครับครับต้นโพ
ต้นโพบ่ยิ้ม
ต้นโพครับต้นโพใหญ่
โอ้ต้นโพใหญ่ค่ะ
ครับต้นโพใหญ่ครูวัดครูว่ามาแต่ปานใดแล้วครับ
โพ
อืมเป็นจังไดครับช่างเสยหลังจากไอ้ยิ้มกับแตงโมกับแม่ครูไปเอาบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ
อืม ครับ
อันทั้งอ่าทั้งบ้านได้ฝันไป มีคนฝันไปครับอยู่หั่น
ยังครับยังยัง
โอ
บ่ก็อยู่บ่ใครได้ถามกันแหมตื่นขึ้นมาก็ไปไผไปมัน
้ ครับบ่ได้ตื่นขึ้นมาก็ยากไผยากมัน
<laughs> ครับยากไผยากมัน
ครับ โอ้ครับ อันเดี๋ยวนี้มีเลขมักในใจไปกับของคิดว่า
โอ้ยก็มักก็มักเลขรถนี่แหล้ว
มักเลขรถ
อืมมักเก้าแปดศูนย์นี่แหล้วสาม
เก้าแปดศูนย์
แม่น
โอ้ครับอ่ะเก้าแปดศูนย์นะครับเด้อครับมันเหลือมันยังไม่ได้ออกเนาะครับเนาะ
<laughs> ตัวมัก <laughs> ยังบ่ได้ออกอันนี้ยังบ่ได้ออก
เพราะว่าขันรถสร้างเสยขันมางวดหนึ่งแล้วมันจะเลี่ยงกันแม่นบ่สร้างเสยครับได้ยิน
มันจะเลี่ยงกันครับมันจะเลี่ยงกัน
ได้ยินว่ามันจะเลี่ยงกันเก้าแปดศูนย์พะนั้นครับหรือว่าแปดเก้าศูนย์จังซี่เนาะสร้างเสยเนาะภายในสามตัว
ครับแม่นแม่นแม่น แม่นเลขสามตัว
ก็ซับไปซับมาโอ้ครับผม
มักก็มักตัวนี้ละ
มักก็มักตัวนี้แหละ
อยู่ในใจกับตัวนี้ละ
ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดครับอย่าอยากเห็นช่างเสยแอดกามาติดตามให้แล้วครับเด้อกับแตงโมก็มาติดตามให้แล้ว
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามหาหลายโอ้อ่าไปคุยกับช่างเสยให้แหน่คิดฮอดเพิ่นอยากเว้าเพิ่นเว้าม่วนดีเพิ่นว่าครับผม
ครับ <laughs>
ครับ
รอคือเก่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
รอคือเก่าครับมื้อนี้มาแบบมัดเข้มเลยใส่แว่นตาดำเลยครับ
<laughs> ใจบ่ได้เหลียบตา
ครับผม
ว่าเสียมเหล็กบ่ได้เหลียบตาเลย
ครับ โอ
เสียม้โค้งกันนั่นไล่
ครับ ครับ
โค้งเหล็ก
มีนโยบายใดแง่ๆไหมครับ ไปว่าสิได้ต่องานอันใดไปครับเนี่ย
ยังครับบ่รู้เลยครับ
ยังแม่นบ่ครับ ครับก็รอไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะหลังเสร็จจากนี้ก่อนครับ
เออแล้วก็เฮาเฮาเฮาสิเฮ็ดหัวบ่ ครับ อันนี้แล้วเป็นอันเป็นอันก็เนาะ
ครับ แล้วแล้วแต่ปู่สิระบุมาครับก็ให้มันเป็นอันเป็นอันไปก่อน
ครับแล้วแต่ผู้เพิ่นสิสั่งมา
ครับผม
เพิ่นสั่งมาก็กินบ่ได้ก็สิได้เฮ็ดตัว <laughs>
ครับ ครับ <laughs> ครับก็สิ
ก็จังมารอชมเนาะว่าปู่สิให้รางวัลอีกบ่ค่ะ
ครับก็รอชมเบิ่งครับ
ครับผมครับ ครับ
อืมหรือ
ก็ใกล้เคียงเนาะ
ว่า แต่ว่าปู่บอกว่าจั่งซี้เด้อครับช่างเสยคันจุดธูปคันแล้วจุดธูปขอโชคขอลาภซื่อๆบ่ได้เด้ครับปู่บ่ฮู้จักว่าจำนวนนะสิเอาเท่าใดต้องบอกจำนวนพร้อมครับ
เก้าเก้าเจ็ดค่ะ
บ่โอ้
ครับผมอ่าสิเอาจักล้านจักล้านต้องบอกปู่พร้อมเ
<laughs>
ค่ะ
พราะว่าปู่งงอะนะจักให้โชคซื่อๆจักสิให้เท่าใดนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ครับหรือว่าสิเอา
แก้มือใหม่เนาะ
ครับรางวัลที่หนึ่งเออขอสองใบจังซี่นะต้องบอกปู่พร้อม
แก้มือใหม่ ครับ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  ครับ
อ่าครับ ต้องระบุบอกปู่ท่านครับผม
ค่ะค่ะรบกวนช่างเฉยแล้ว
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เนาะค่ะ
ช่างเสยสวัสดีคร
ครับครับครับโอั้ของหันก็
บครับขอ
ทาง เอฟ ซี ทางบ้านหลายๆเนาะ
ผิดแต้มเดียวเนาะของผู้ให้ก็ได้
ครับผม ครับผมเอาไหมครับ เอาไหมเอาไหมครับ
เออ
ค่ะฝีมือเนาะ
ฝีมือช่างรัตน์
ค่ะ
โอ้เห็ดไส้มาแกะไล่แบบนี้เลย
เอฟซี ผู้ใด
ครับบ่ไล่
แกะให้เบิ่งสดๆเลยครับ
บ่ให้ปูนเฮาแห้ง
ครับ
ปูนเฮามันสิ
ก็คือบ่แม่นของตลาดเฮ็ดออกจากฝีมือเบิดเลย
ครับเฮ็ดออกมาทุกอย่างครับด้านหลังเด้ครับ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเด้อหรือว่าจะเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าครับ นี่แหละครับฝีมือช่างเสยกับช่างรัตน์เพิ่นก็ติดต่อโดยตรงอ่าหาช่างเสยเพิ่นนะครับบ่ว่างานต่อเติมบ้านหรือว่าทุกงานเนาะครับ เกี่ยวกับวัดกับว่าเฮ็ดเป็นทุกอย่างเนาะช่างเสย ครับผมเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะครับเด้อบ่ว่าโบสถ์บ่ว่าหอระคอกระฆังละ รอพระรอหยังเพิ่นก็เฮ็ดได้ทุกอย่างครับผมอันนี้ก็เป็นลายนะครับเด้อแอดมาถ่ายทำให้เบิ่งสดๆเลยครับ
แม่นค่ะ
อันนี้เล็ก
ครับ
มาตรฐานหมดแล้วครับใส่หนาตึ๊บเลย
ครับเฮ็ดมาตรฐานโอ้เหล็กสองสามหุ่นเลยครับสามหุ่นก็มีสองหุ่นเครื่องก็มีครับ จัดไปครับ โอ้นี่ครับเอาเฮ็ดตามสบายนะครับเด้อ ครับ เฮ็ดมาแล้วจะเป็นลายแบบนี้ครับแตงโมนี่เฮ็ดออกสำเร็จมาแล้วจะเป็นลายแบบนี้
โอ้ค่ะ
ครับนี่ที่แกะมาแล้วจะเป็นลายแบบนี้นะครับ เด้อครับ แกะเอาล้วนๆเลยครับ ครับกำลัง
อ่าสวยงามค่ะ
ครับก็เป็นสวยงามเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี ได้ส่งมาฝากมาทั้งช่อง
ค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ
หรือว่าครับที่ร่วมบุญมาครับบ่ว่าเป็นทั้งช่องสายตรง ทั้งแม่คู่หรือว่าทั้งช่องยิ้มหรือว่าทั้งช่องแตงโมหรือว่านัชชา
เสี่ยเอก
หรือหรือว่าเสี่ยเอกหรือว่าเกวันเนาะครับเนาะแม่คู่ก็เก็บหอมรอมริบ
ค่ะ
ครับเพื่อมารวมร่วมสร้างครับเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนแตงโม
ค่ะ
ครับ ครับปู่ก็ถือว่าทั้งเฮากับถึงว่าเป็นโชคดีเด้มีสร้างมาตรฐานครับฝีมือโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ครับ
บ่ต้องสั่งเนาะ
ครับ
ทำเองรอเองเลยค่ะ
ทำเองรอเองครับ ครับก็ถือว่าเป็นบุญของทางวัดพร้อมครับที่ได้สร้างฝีมือมาไว้ท่าเฮ็ดครับ ก็สวยงามอีหลีครับที่ช่างเฉยเพิ่นแกะลายออกมาครับ ประตูโค้งก็ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อครับเด้อครับ
อ่าหวัดดี เอฟ ซีเนาะค่ะเนาะค่ะ
อ่า F เอฟ ซี ถามว่างวดนี้ช่างรัฐได้ย่างเข้าไปในโบสถ์ได้ไปไหว้ปู่พระประธานไปครับ
ก็บ่ทันได้เข้าไปครับ
อ่าก็ได้เข้าไปนะครับเด้อ
อืมค่ะ
ครับ
เข้าไปเพื่อ เอฟ ซี จักมือในเด้อโอ้นี่พิมพ์ของไอ้นั่นบ่ครับเนี่ย
ครับ
แม่นไล่ไล่ข้ามสตัดนี่
โอ้ครับผม
มองมองที่เป็นพื้นมันจะได้ก่อขึ้น
อืมโอ้ขั้นได้เข้าไปเห็นบ่ครับงวดนี้
ครับทันได้เข้าไปอยู่ครับ
ครับเข้าไปเพื่อ เอฟ ซี นะครับถ้าถ้าเพิ่นโปรดภัย
ครับได้ได้เข้าไปอยู่ครับ
ถ้าปู่เพิ่นโปรดภัยครับอันได้ยินข่าวว่าฝันเหรอที่สร้างอันรัฐ
ครับ
อืมฝันฝันวางได้บ่ครับ
ก็จำบ่ได้คักแต่ว่าคือจั่งมันให้เป็นตัวเลขมานะในฝัน
โอ้อืมเป็น
ก็คือจั่งว่าล่ะครับตัวว่าล่ะ
ตัวว่านั่นบ่ครับเอาย้ำอีกเทื่อนึงครับตัวใดครับ
ว่าตัวไหนล่ะก็
ค่ะเมื่อย
หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ
บ่ได้บ่โดนเด้
หนึ่งเก้าศูนย์เอามาเข้ากับช่างเฉยมาทะเบียนรถเจ้าของพอดีแปดโอ้เก้าแปดศูนย์อ้าวจัดไปครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เมื่อยก็อดเอาเด้อค่ะ
ครับ
ช่างรัฐเพื่อเอฟซี
ครับผม
เฮาเนาะค่ะแบ่งปันค่ะแบ่งปันค่ะ
เอาลอตเตอรี่ก็มาพอดีนะครับลอตเตอรี่ก็มาพอดี
แบ่งปันเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
เอาคุณยายลอตเตอรี่ก็เข้ามารถครับ
อืม อ่ามาแล้ว
ได้ขายบ่ได้ขายค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
เอาได้เจ้า
มายังเต็มแผงเลย
โอ
ว่ามีเงินซื้อดอก
ค่ะ
้ครับคุณแม่
ไก่
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็มา
เลขรถแม่
เลขรถแม่
เออเก้าสามศูนย์ดู
โอ
คันคันแดงน่ะ
้
นี่ว่าหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผม
หนึ่งเก้าศูนย์
อ่าสร้างสร้างรัฐได้ฝันเพิ่นเอาอีหลีนะครับบาทนี่ช่างรัฐดึง
หก
เอาได้แล้วพี่
แล้ว ครับผม
ดึงความฝันแล้วเนาะค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ ผู้ใดติดตามเลขน้ำช่างรัฐเพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดประตูโค้งนี่เลขเพิ่นจะมักเขานะครับแต่มักได้โชคได้ลาภกับ
เดี๋ยวเต้น
เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับว่าทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
นี่นี่เหลี่ยมนี่ใบหนึ่ง
ครับผม
เอาชุดบ้าง
มาเล่นครับสร้างแล้วบ่อยากเมื่อเด้บัดนี้มันเย็นครับอยู่นี่
หนึ่งเก้าศูนย์นี่ครับ
ครับหุ่มดีไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับเอามาโชว์นะครับช่างรัฐอาจับให้เบิ่งสุดๆเลยครับอ่านี่ตัวเลขช่างรัฐนะครับเพิ่นฝันครับผมอ่านะครับช่างรัฐช่วยเบิ่งแล้วครับเดี๋ยว
ยายเอาแต่ไปตรวจไม่ค่อยยาย
ครับผมหนึ่งเดี๋ยวนะสี่หนึ่งเก้า
เดี๋ยวจะไปตรวจ
หนึ่งเก้าศูนย์นะครับเด้อตัวเลขของช่างรัฐ เอฟ ซี ท่านใดมากกะติดเอ่อกะตามเพิ่นเลยครับกะตามได้เลยครับเด้อครับผมอันนี้ตัวเลขของช่างรัฐบัดสิว่าโอ้ยเลขออกมาแล้วค่อยบอกเนาะสิว่าเพราะว่าไอ้ตามมาสองช็อตแล้วเด้ครับชุกไปขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ถามช่างเพิ่นอยู่ครับก็ยังย้ำตัวเก่าตัวเดิม
ค่ะ
ครับตัวเก้า
โอ้ค่ะ
ครับผม
นี่นะครับ
ครับ
ไปส่องหินศิลาให้ เอฟ ซี ได้ยิ้ม
ครับจากอ่า
ค่ะก็
เดี๋ยว
ครับ
บ่รบกวนแล้วเนาะ
ได้อีกขอบ
บ่รบกวนช่างแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สร้างครับเพราะว่าช่วยกันร่วมบุญครับมาทั้งแม่ครู่เพิ่นเนาะครับเนาะแม่ครู่เพิ่นก็ได้มาเป็นสะพานบุญใหญ่พาหมู่เฮ็ดหมู่สร้างเนาะครับเนาะคันบ่มีเพิ่นจักไผสิพาเฮ็ดพาสร้างครับ ครับก็เหลือนาเหลือเสือครับเพราะว่าปีหนึ่งสามารถสร้างได้ห้าหกอย่างเนาะครับเนาะครับประตูโค้งเนี่ยเป็นอย่างที่หนึ่งสอง สามสี่ อย่างที่ห้าเนาะครับเนาะประตูโค้งนี่เป็นอย่างที่ห้าครับหกความครับเพราะว่าหัวก็ได้เฮ็ดแล้วครับหัวด้านนี้ก็เฮ็ดแล้วนะครับเด้อนี่ครับหัวแต่ว่าก็คันได้สำเร็จดีดอกครับ
ค่ะก็เหลือกำแพงด้านนี้เนาะค่ะ
ครับกำแพงด้านนี้สีเพิ่นก็คันได้ทาครับก็รอรอทางนี้เสร็จก่อนเนาะแตงโม
ค่ะไปทีละอย่างค่ะ
ครับ ครับก็ให้ปู่ระบุมาว่าให้ทาสีเพิ่นก็ค่อยสิได้เฮ็ดได้ทำเนาะครับเนาะไปเทื่อละอย่างครับเพราะว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำครับส่วนแม่ครูเพิ่นจะรวบรวมปัจจัยได้เนาะครับเนาะช่วยได้เฮ็ดได้สร้าง ครับ เอฟ ซี อยากเบิ่งหินหอระฆังเนาะครับเนาะเป็นของคู่บ้านคู่เมืองคู่วัดครับมาแต่ <coughs> คันได้มีวัดพุ่นล่ะครับ ครับ เอฟ ซี เห็นเลขตัวใดครับก็ สาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อ ครับเพราะว่าเพิ่นก็เคยมีโชคมีลาภอยู่กับหินศิลาแห่งนี้ อยากให้ส่องหม้องใดอยากให้ไปเบิ่งหม้องใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ ครับสวัสดีครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับบ่ว่ายิ้มกับแตงโมจะลง คลิปไหนครับ เอฟ ซี โอ้เขียนศูนย์สองบ่ครับโอ้ครับก็ตั้งจิตภาวนาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นหินศิลาศิลาโผล่ขึ้นมาคู่วัดคู่ว่าครับปู่เพิ่นก็ได้เอ่อบูรณะไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเพื่อผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะว่าหินศิลาเป็นจังไดอ้าว เอฟ ซี เห็นสองสามครับก็ตั้งจิตอธิษฐานเด้อครับเด้อก็
สองสามก็ตรงกับ
ครับผม
ที่ปู่จะให้ไปเนาะวันที่ยี่สิบสามค่ะไปแจก
ครับ
ไปแจกโรงทานเนาะวันที่ยี่สิบสามอยู่วัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะ
ครับสองสามก็ตรงกับมือปู่จะให้ไปทำโรงทานอยู่วัดป่านุ่นจำปาเด้อครับเด้อ ครับกับพิจารณาเบิ่ง ครับ ครับก็มาลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อวันที่ยี่สิบสามครับปู่ชีปะขาวปู่ใหญ่เฮาเพิ่นจะประทับประทับร่างแม่ครูจะให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี บ่ครับว่างวดที่ผ่านมาปู่ปู่ชีปะขาวให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อครับเด้อคือบอกเก้าสามศูนย์เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะงวดนี้ปู่ก็สิให้โชคอีกคือเก่าค่ะ
ครับ ก็ขอพระนาตั้งจิตอธิษฐานขอให้ปู่ชีปะขาวให้โชคให้ลาภลูกหลานคือเก่าเด้อครับ
เพราะว่าปู่บอกแล้วว่าวันที่ยี่สิบสามมีช็อตเด็ดค่ะ
ครับผม มีช็อตเด็ดแม่นบ่แตงโม
ค่ะก็จั่งค่อยมาลุ้นกันค่ะว่า
ครับ
ปู่สิมีแนวทางให้ลูกให้หลานจั่งใดจั่งค่อยมาติดตามเนาะค่ะ
เพราะว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นก็จะให้ช็อตเด็ดเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับมีแต่แนวเฮ็ดแนวสร้างเด้แตงโม
ค่ะ
ครับคือว่าท้าวเวสสุวรรณนี่จั่งใดก็ต้องสร้างครับ
ค่ะ เพราะว่าปู่ก็ได้เปิดภูมิแล้วเนาะค่ะมื้อเปิดภูมินี่ก็ได้โชคได้ลาภค่ะ
ครับ ครับ
เก้าศูนย์สามค่ะเก้าสามศูนย์เนาะค่ะ
ครับ เอฟซีท่านใด เอฟ ซีท่านใดคันใดก็อย่าฟ้าวท้อครับเพราะว่า ปู่ก็สิให้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าก็สะสมบุญไปเรื่อยๆครับอาจสิถูกโชคใหญ่หรือว่ารางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับก็อย่าฟ้าวท้อครับผม ครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นตัวใดมากก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อหรือว่าอยากให้ไปส่องอันใดให้แอดก็อยู่ในวัดปู่เททองเดี๋ยวนี้ก็สิไปส่องให้ครับ เพราะว่าบางเทื่อมันก็บ่ได้เข้ามาเพราะว่าก็ค่ายากอยู่ทางหอเพราะว่าคอยอ่า รับแขกซอยแม่ครูเนาะครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอ่าบางท่านเพิ่นก็มาจากต่างจังหวัดครับเพิ่นก็มากราบสักการะกราบไหว้ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับก็รอต้อนรับเพิ่น
อืมค่ะเห็นเจ็ดศูนย์สาธุ สาธุเด้อค่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี ทางไกล
ครับเนาะครับเพิ่นก็ติดตามปู่มาโดนแล้วแต่สมัยดอนปู่ตาพุ่นนะครับแต่ปู่เพิ่นอ่าไปปล่อยโชคปล่อยลาภอยู่ดอนปู่ตาครับเพิ่นก็ติดตามมาจนนำจนพ้อเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้มากราบสักการะกราบไหว้ปู่ครับผมก็สองประมาณสองปีแล้วครับสองปีแล้วครับเพิ่นก็ปู่ก็เลยให้โชคให้ลาภให้ค่าน้ำมันเพิ่นปู่ก็ว่าค่าน้ำมันแพงเนาะครับเนาะปู่ก็ให้ค่าน้ำมันสิบสี่บาทครับ ปู่ถามยิ้มว่ายิ้ม มีเงินบ่ครับ จักบาทปู่สิบสี่ครับ ยิ้มก็มีใบเศร้าเนาะครับเนาะ ปู่ก็เลยเอาไปแลกเอาครับปู่ก็ให้
ให้แม่นางน้อยแลกมาเนาะ
ให้แม่นักน้อยแลกมาครับ
เอาอย่าเอามาสิบหกเด้อค่ะเอามาสิบสี่ปู่บอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ เอามาให้ เอฟ ซี สิบสี่บาทครับเอาเงินเหรียญมาให้ เอฟ ซี มาจากสารคามเนาะครับเนาะสิบสี่บาทครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าทางช่องเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องครับผม ครับผมคิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนาครับหนึ่งมีนาเอาหนึ่งเมษานี่ครับขอ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนอ่าอันนี้แอดเว้าอยู่หน้าปู่พระสังกระจายหรือว่าปู่พญานาค เอฟ ซี ที่เพิ่นซอยร่วมบุญร่วมสร้าง ก็ให้ขอให้เพิ่น มีโชคมีลาภ ครับถูกรางวัลที่หนึ่งครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นจะได้ มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อปู่เด้อครับให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภบุญที่เพิ่นสะสมมาก็ขอให้ปู่ คืนให้เพิ่น ล้านเท่าพันเท่าเด้อปู่เด้อครับคิดหยังเพิ่นคิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนาครับคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้ไปใกล้ลูกหลานเด้อปู่เด้อเบิ่งดูแลตามดูแลลูกหลานบ่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศครับให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยให้มีแต่โชคแต่ลาภครับให้มีแต่โชคแต่ลาภก้อนใหญ่เข้าไปหาเพิ่นเพิ่นสิได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อปู่เด้อสาธุครับอันนี้แอดก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ แอดยิมก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนโศกๆมันๆลำๆรวยๆครับทั้งช่องก็กราบขอสวัสดีครับ